ถ้าใช้ให้เป็นทาน พูดให้กำลังใจ เป็นคำสอน เป็นคำปลอบใจ ปากเราก็เป็นบุญ แต่ถ้าใช้พูดเท็จ ด่า ว่าร้าย หรือทำให้คนอื่นทุกข์ใจ ปากเราก็กลายเป็นบาป มีอยู่คราวหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่อง อัสสกะ ชาดก ซึ่งมีใจความว่า ครั้งหนึ่งในพุทธกาล ขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี ได้มีเหตุการณ์ที่พระภิกษุหลายรูปถกเถียงกันเรื่องโทษของการพูดคำหยาบ เพราะเห็นญาติโยมบางคนที่แม้เป็นคนใจดี ใจบุญ แต่ปากไม่รู้จักว่าระวัง ชอบด่าหยาบคาย เวลาคนได้ยินก็พากันรังเกียจ ภิกษุทั้งหลายจึงไปทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า